ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ล่าสุดนี่นะครับ เวลานี่แหละครับ เวลา6 โมง 10 กว่านาทีนะครับ ผมก็ยังเผาอยู่นะครับ แล้วก็ผมเผาตั้งแต่บ่าย 2นะครับ ไม้คายแก๊ส เวลาเผาก็ 30 นาทีนะครับ แล้วก็คายแก๊สนะครับ กิ่งมะขามคายแก๊สนะครับ แล้วที่นี่การเผานะครับ คายแก๊สตั้งแต่บ่าย 2มานะครับ จนถึงเวลา6 โมงแล้วนะครับ ก็นับเอานะครับ FC เพื่อนเพื่อนลองนับเบิ่งนะครับ ว่าจักชั่วโมงแล้วนะครับ เนี่ยเห็นบ่ แก๊สก็แฮงอยู่จั่งซี้ตลอดนะครับ เป็นไม้มะขามทั้งนั้นนะครับ ที่ว่าผมเฮ็ดคลิปมื้อนี้ลงไปนะครับ เป็นเตาเดียวกันนะครับ แบบนี้แหละครับ สำหรับข้างล่างนี่ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะครับ อันนี้เป็นแก๊สม้วนตัวลงมาข้างล่างนะครับ มันแฮงหลายนะครับ ก็เลยม้วนลงมานะครับ มันพุ่งขึ้นข้างบนบ่ไหวนะครับ บ่พอนะครับ มันก็เลยม้วนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างเทิงนี่ก็ครอบไว้คือเก่านะครับ เพราะว่ามันรุนแรงนะครับ เนี่ยครับ เป็นการคายแก๊สที่ว่าโดนนะครับ อันนี้เป็นเตาไม้มะขามล้วนๆนะครับ กับกิ่งไม้นะครับ ก็ให้ FC เห็นนะครับ ว่าล่าสุดเลยนะครับ ผมก็สิได้อัปโหลดให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นแบบใดนะครับ นี่ การเผาของไม้มะขามนะครับ ในเตานะครับ แก๊สหลายครับ แล้วก็ใช้เวลาโดนนะครับ ในการคายแก๊สนะครับ หมายถึงว่าไม้คายแก๊สแล้ว แต่ว่าใช้เวลาโดนนะครับ กว่าสิเบิดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้อัปโหลดให้เบิ่งนะครับ เป็นการคายแก๊สเวลายาวนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ